เมนูชักชูกะเนี่ยได้ข่าวว่าดาราไทยดาราอินเตอร์อยากลองกินกันมาก แต่ที่ไทยหากินกันยากเหลือเกิน แต่ที่ร้าน muumuu mama เขามีนะครับ วันนี้ก็อยู่กับร้านเปิดใหม่ชื่อว่า muumuu mama อยู่ที่ Centralpinklao นะครับ ทุกคนบอกเลยว่าแต่ละเมนูน่ากินมาก
อย่างสลัดยำไก่ย่างจานเนี้ย
สาย healthy ต้องชอบแน่ๆ หรือใครอยากจะลองเมนูชักชูกะที่นี่เขาก็จัดให้ แรปคอหมูย่างแจ่วก็น่า eat สุดๆ ครับเพื่อนๆ อันนี้พาสต้าโนราแก้มหมูบอกเลยร่อยอย่างแรง ขนมหวานก็ทำถึงกับพิซซ่านูเทลล่า เพิ่มความสดชื่นในม็อกเทลก็ดี
สลัดยำไก่ย่างจานเนี้ยอร่อยสุขภาพดีไม่ต้องรู้สึกผิดเลยครับ
เพื่อนๆครับคือไก่ย่างของเขานี่อร่อยมากๆ ผักก็สด กินคู่กันแล้วอร่อยสดชื่นมากๆ แรปคอหมูย่างอันนี้ eat แล้วบอกเลยแซ่บสุดๆครับแป้งดีน้ำจิ้มแซ่บคอหมูย่างนุ่มมาก part ของเครื่องดื่มร้านนี้เขาก็ทำดีครับ มีให้เลือกเยอะด้วยครับลองมาชิมดู ทุกคนมาถึงเมนูชักจูกะที่ใครๆก็ว่าหากินยาก อร่อยมากครับทุกคน พาสต้าโนราแก้มหมูจานนี้บอกเลยถึงเครื่องพริกแกงใต้ ร้านผัดมาดีหอมเครื่องแกงเส้นนี่ al dente กรึบแก้มหมูเปื่อยนุ่มอร่อย พิซซ่านูเทลล่านี้ครับมากับผลไม้สดๆกินคู่กันหวานตัดเปรี้ยวบวกกับแป้งนุ่มๆบอกเลยฟินสุดๆครับมื้อนี้ มาชิมกันได้ครับกับร้าน muumuu mama ที่ Centralpinklao ชั้น 2 โซน Eat and Treat นะครับกันบอกเลยว่าร้านนี้เด็ดจริง Bring you to the moon.